อนุโมทนาก็คือการ การชื่นชมยินดีใน ความดีที่เขาได้ทำเนี่ยนะเหมือนลักษณะมุทิตาจิตนะ ตัวอนุโมทนา ได้รับบุญไหมพุทธเจ้าบอกว่าได้นะ โยมกำลังทำบุญขวนขวายในกิจการ บุญอันหนึ่ง โยมก็จะได้บุญ มีผู้มาร่วมขวนขวายในกิจการ งานบุญนั้นของโยมเนี่ยคนที่ร่วม เนี่ยได้บุญด้วยไหมพุทธเจ้าบอกได้ แล้วบุญของโยมเนี่ย ที่เกิดจากการที่คนอื่นมาร่วมด้วยเนี่ย บุญโยมเนี่ยเสียหรือบกพร่องไปไหมพุทธเจ้าบอกไม่บกพร่อง แล้วคนที่เห็นแล้วอนุโมทนาเนี่ยได้บุญไหมพุทธเจ้าบอกได้ เขาอนุโมทนาบุญของเราบุญเราบกพร่องไหมพุทธเจ้าบอกบุญเราไม่บกพร่อง นี่หลักการเป็นอย่างนี้ นะจะมีบอกอธิบายไว้หมด จะอยู่ในบทอนุโมทนาที่ภิกษุใช้ อย่างบทยะถาวาริวหาทิโยมพินอันนี้ก็แต่งขึ้นนะ นั้นที่วัดก็เลิกสวดบทนี้แล้ว เราจะสวดบทที่พระเจ้าบัญญัติขึ้นประมาณแปดบทนะ อ่าก็จะใช้สักสองบท ใช้สองบทนี้ที่ซ้ำกับที่พระเขา ยุคนี้ใช้กันนะก็จะมีเพราะนั้นเขาจะใช้ทั้งคำผู้เจ้าใช้ทั้งคำที่แต่ง เราก็จะเอาคำผู้เจ้าที่เขาใช้เนี่ย มาร่วมด้วยนะเพื่อที่จะ ได้เหมือนกันหน่อยสักส่วนหนึ่งนะ อืมนี่อนุโมทนา
มีญาติที่ชะตาชีวิตตกต่ำตกงานมีปัญหาครอบครัว ทั้งที่เขาเป็นคนดีสวดมนต์ไหว้พระใส่บาตรเป็นประจำ พระอาจารย์แนะได้แนะนำให้ทำสี่อย่างขอความเมตตาแนะนำอีกครั้ง เพื่อจะได้จดจำไปบอกให้เขาปฏิบัติครับ
เออสี่อย่างนะหนึ่ง เป็นผู้บริบูรณ์ในศีล ฆราวาสก็ศีลห้า นะ อย่างที่สองไม่เหินห่างจากฌาน คำว่าไม่เหินห่างจากฌานเนี่ยพระศาสดาเนี่ย บัญญัติไว้ในพระสูตรหนึ่งคือไหลไม่เหินห่างจากฌานบอกถ้าภิกษุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือเอานิ้วมือมาลัดแค่นี้เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน อืม ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปยายถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า นั่นคือแค่โยมสละเวลาแค่ชั่วลัดนิ้วมือมารู้ลมหายใจเข้าออก พุทธเจ้าบอกเธอกำลังไม่เหินห่างจากฌานแล้วนะ ยิ่งมากยิ่งดี ก็คือมาเจริญอานาปานะ นี่อย่างที่สองอย่างที่สามประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา นะ วิปัสสนาคืออะไรวิปัสสนาคือปัญญาเครื่องวัดปัญญาคืออะไร พระเจ้าบัญญัติเครื่องวัดศรัทธาเครื่องวัดความเพียรเครื่องวัดสมาธิเครื่องวัดปัญญา เครื่องวัดปัญญาคือการเข้าไปเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป